สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับเจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันเลยนะครับเราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อน่าสนใจนะครับสำหรับท่านที่อยากจะซื้อ iPhone นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 2 รุ่น ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับก็คือจะเป็น iPhone 15 แล้วก็ 15 plus นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น ซึ่ง 15 plus นะครับขนาดหน้าจอเท่ากับรุ่น Pro นะครับก็คือ 6.7 นิ้ว ส่วนถ้าเป็น 15 ธรรมดานะครับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้ว วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ ซึ่งรายละเอียดของราคาทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับซื้อแบบไหนคุ้มที่สุด เดี๋ยวในคลิปนี้ผมเล่าแล้วก็สรุปให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 7 มิถุนายน ปี 2024 มีราคาจากหลายร้านมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับ iPhone 15 นะครับร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านจากทาง Apple โดยตรง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าถ้าสั่งซื้อจะได้รับสินค้าเป็นของแท้อย่างแน่นอน ช่วงนี้ยังมีโปร 66 นะครับเริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่ 6 นะครับยาวไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนสำหรับ iPhone 15 ร้านนี้เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 26,590 บาทนะครับราคานี้ยังมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกด้วยนะครับถ้าท่านอยากจะได้ส่วนลดอยากจะได้คูปองนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada เขาจะมีคูปองแจกให้นะครับวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับการจ่ายผ่าน wallet การเก็บเงินปลายทางนะครับหรือว่าถ้าอยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนด้วย ในขั้นตอนการจ่ายเงินเราเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะผ่อนแบบไหนผ่อนกี่เดือน ซึ่งดอกเบี้ย 0% นะครับสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับความจุมี 3 ความจุเริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วน iPhone 15 plus นะครับก็ขายโดยทาง Apple เหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 37,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 31,090 บาทนะครับถ้าใช้คูปองก็อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 29,000 ถึง 30,000 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนสำหรับสีมี 5 สีนะครับความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus นะครับจากทางด้านแอป Lazada มาพร้อมกับโปร 66 นะครับสำหรับเดือนมิถุนายน ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee ไปดูกันที่ iPhone 15 กันก่อนนะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับซึ่งก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างด้วย แต่ว่าถ้าอยากจะได้ราคาพิเศษมาสั่งซื้อผ่าน Shopee ได้เลยนะครับสำหรับ iPhone 15 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 28,200 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วน iPhone 15 plus จาก Shopee นะครับราคาเริ่มต้นที่ 32,800 ซึ่งก็จะเป็นร้านจาก Studio 7 นะครับแต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราว ซึ่งถ้าเป็นร้านอื่นราคาก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ 41,000 นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ทั้ง iPhone 15 แล้วก็ 15 plus นะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับจากทางด้าน Lazada แล้วก็ Shopee ท่านชอบร้านไหนนะครับก็เข้าไปสั่งซื้อได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่า iPhone 15 แล้วก็ 15 plus โปรใหม่สำหรับเดือนใหม่นะครับปรับลดราคาเหลือเท่าไหร่บ้าง เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 15 นะครับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 19,700 ถ้าย้ายค่ายก็ลดอีก 1,500 นะครับราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 18,200 บาทประมาณนี้ แล้วก็ยังมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วยสำหรับแพ็กเกจเน็ตรายเดือนนะครับมาดูกันที่แบบแรกเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ที่ราคา 19,700 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 5,000 โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 28,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 22,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 23,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท ทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วน iPhone 15 plus นะครับความจุ 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ราคาเริ่มต้นที่ 23,900 สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับย้ายค่ายลด 1,500 เหมือนกัน โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ที่ราคา 23,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 5,000 นะครับโปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 25,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 26,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 28,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 22,100 ทุกโปรสัญญา 12 เดือนเหมือนกันนะครับส่วนคนที่อยากจะผ่อนได้เป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อน 0% นะครับใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ซึ่งสิทธิพิเศษนี้มีให้สำหรับลูกค้า dtac นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 15 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 18,700 ย้ายค่ายลด 1,000 นะครับเหลือ 17,700 รวมถึงใช้ AIS Point นะครับก็ลดลงไปได้อีก อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 เท่านั้น มีให้เลือก 3 ความจุนะครับสำหรับสีมีครบทุกสี ส่วน iPhone 15 plus ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 22,900 นะครับย้ายค่ายลด 1,000 เหมือนกัน เหลือ 21,900 ใช้แต้ม AIS Point ลดเพิ่มได้อีกนะครับในส่วนของความจุมี 3 ความจุสำหรับสีมีครบทุกสี วิธีการสั่งซื้อถ้าสั่งออนไลน์เป็นนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับไปเลือกซื้อกันได้ แต่ว่าถ้าเราสั่งออนไลน์ไม่เป็น สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับเริ่มกันที่ iPhone 15 กันก่อน ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 18,700 นะครับแต่ว่าเขาจะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 บาท รวมถึง True Point นะครับก็นำมาใช้ลดราคาพิเศษเพิ่มได้อีกด้วย โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา 19,700 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 28,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 22,300 ทุกโปรนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญามี 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 19,700 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 28,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 22,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 19,700 ย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา 18,700 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 19,800 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 21,300 ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 22,800 นะครับ ส่วน iPhone 15 plus ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 22,900 นะครับ มีส่วนลดให้ 1,000 บาทเหมือนกัน ส่วนโปรลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา 23,900 เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับ โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 25,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 26,500 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 23,900 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 25,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 26,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 23,900 ย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา 22,900 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 24,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 25,500 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 25,500 นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 32,700 บาท นี่ก็จะเป็นโปรสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus จากทางด้านค่าย True นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 2 รุ่นนะครับ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ